วันนี้พอดีติดเที่ยงพอดีเนาะ แล้วก็ฝนตก นู่น ตอนนี้มองไม่เห็นท่าแขกเลยนะ ฝนพายุมามืดตื้อๆ เรากับน้องกุ๊กไก่ก็กำลังไปท่าแขกนะ ไปที่นี่น่าจะไม่หลายวันนะ น่าจะวันสองวัน ก็ค่าเรือ 60 บาท แต่ว่าน่าจะเสียค่าข้ามตรงฝั่งลาวนะ ค่าเหยียบแผ่นดินอีกประมาณสัก 50,000 กีบนะ ตรงนั้นก็พี่น้องชาวไทยชาวลาวก็กำลังเดินมาลงเรือ วันนี้ฝนตก แม่น้ำโขงแรงกันนะเนี่ย โอ้โห ตรงนั้นอะไรเมือง ฝนลงเยอะมากเลย อันนั้นเป็นเรือท่องเที่ยวนครพนมนะ คำม่วน ตอนนี้ก็รอคนนั่งให้เต็มเรือนะ เดี๋ยวเรือคงจะออก ตามเวลาน่าจะสักบ่ายโมงครึ่ง